ถ้าดูเทรนเป็นมีแต่รวยไม่มีเจ๊งแน่นอน สวัสดีครับ ผมหมอชายหุ้นพอร์ตระเบิดนะครับ วันนี้จะมาคุยกันเกี่ยวกับแนวโน้มของราคาหรือเทรนนะครับเทรนคืออะไรนะครับเทรนก็คือทิศทางของราคานะครับในสินทรัพย์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นนะครับคริปโตหรือสินค้าโภคภัณฑ์นะครับเทรนเนี่ยนะครับจะแบ่งทั้งหมดเป็น 3 แบบนะครับแบบที่1ครับผม up trend นะครับดูยังไงนะครับ up trend เองนะครับเวลาที่หุ้นทำจุดสูงสุดเนี่ยจะมีการทำจุดสูงสุดใหม่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆในขณะเดียวกันจุดต่ำสุดนะครับในแต่เด้งแต่ละรอบเนี่ยก็จะยกขึ้นด้วยนะครับเราจะเรียกมันว่ายก high ยก low นะครับเทรนด์ที่ 2 คือ downtrend หรือแนวโน้มขาลงนะครับตรงเนี้ยนะครับก็ดูกันตรงกันข้ามกับอันแรกเลยนะครับจุดต่ำสุดนะครับจะทำจุดต่ำสุดใหม่เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับต่ำลงมาเรื่อยๆในขณะเดียวกันเวลามันเด้งเนาะนะครับมันก็จะไม่สูงกว่า high เดิมนะครับเป็นการ lower high แล้วก็ lower low นะครับผมตรงข้ามกับอันแรกนะครับส่วนอันที่3นะครับก็คือ sideway นะครับหรือแนวโน้มออกข้างนะครับแกว่งตัวออกข้าง พวกนี้จุดต่ำสุดใหม่จุดสูงสุดไหนมันจะอยู่ในกรอบของมันเนาะนะครับกระดึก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 นะครับพวกนี้อาจจะ trading ยากหน่อยนะครับแต่จริงๆก็สามารถเทรดตามแนวรับแนวต้านได้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะแชร์กันในคลิปต่อๆไปนะครับทีนี้เทรนด์มันดูยังไงครับผมเทรนด์เนี่ยจริงๆนะครับมีทั้งหมด 3 ระยะนะครับก็คือระยะ